สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตทุเรียนแปลง 1 ไร่ที่ใครเคยจำได้นะครับ ที่ผมบอกว่าปลูกได้100 กว่าต้นนะครับ วันนี้เข้ามาอัปเดตงานแก้ไขนะครับ จะพามาดูว่า หลังจากที่เรามีการปรับปรุงดินพรวนดินนะครับ มีการเพิ่มวงน้ำขึ้น ให้น้ำเยอะขึ้นนะครับ มีการ ฉีดปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการดูแลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพเขาตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ4 โมง ซึ่งแดดร้อนมากนะครับ แดดร้อนมาก ใบก็จะเริ่มตกๆนอนๆไป เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เนี่ยครับสภาพใบของเขาเนาะตอนที่ โดนแดดร้อนจัดๆนะครับ นี่ใบที่ออกมาใหม่นะครับ สังเกตดูการเป็นคลื่นเป็นคลื่นแบบนี้นั่นคือ น้ำน้อยนั่นแหละนะครับ เอาตรงๆเลยนะใบเป็นแบบเนี้ยแต่ถามว่ามีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตไหมใบแบบนี้ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรเพียงแต่มันจะไม่สวยเราเท่านั้นเองนะ ก็เดี๋ยวรอใบชุดนี้แก่ใบชุดต่อไปก็จะสวยขึ้นมานะครับ เพราะว่าใบชุดนี้ฐานใบเขามันไม่ดีนะฐานใบเขามันไม่ดีใบออกมาชุดใหม่ มันก็เลย ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็สังเกตดูก้านนะครับ เห็นไหม ก้านยอดใหม่เนี่ย ยาวมากนะครับ ยาวมาก ยาวออกมาเลยนะครับเนี่ยช่วงที่เขาแตกยอดใหม่ออกมา จากตรงนี้มาถึงนี่เลยนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนนะประมาณ1 เดือน ดูข้างบนนะครับ ดูยอดข้างบนมาใหม่เห็นไหม นะครับ ยอดเขาโดนแมลง ผมก็เลยขึ้นไปคลิปยอดออก แล้วก็ได้ยอดมาใหม่ เดี๋ยวก็จะเลือกนะครับ เอาไว้ยอดเดียว พอดีกำลังเปิดน้ำนะครับ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป ลงปุ๋ย 20-88 บวก 15-00 นะครับ นี่สังเกตดูยอดใหม่เขา โอ้สวยนะครับออกมาใหม่ ต้นเขาฟื้นนะครับ นี่แหละคือต้นเขาฟื้นระบบรากเดินเนาะ ระบบรากเดินยอดก็จะมาแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหม ยอดก็จะอวบจากสภาพต้นที่ ไม่ค่อยจะสวยนะครับ ไม่ค่อยจะอะไรเลย ต้นเนี้ยจัดทรงใหม่ที่จริงมันมีเนี่ยยอดจริงเขาอยู่เนี่ยต้นจริงเขา นะครับมันไม่สวย มันรั้งนะครับ มันแคะมันแกลนนั่นแหละ ก็เลยตัดออกไปยอดหนึ่งแล้วก็ เอายอดนี้เป็นกิ่งประธานแทน เนี่ย ดูสภาพต้นนะครับ เป็นแบบเนี้ย ครับ เข้ามาฟื้นที่แรกนี่โอ้โหดูไม่ได้เลยนะครับ มาจัดทรงแต่งกิ่งอะไรใหม่ ดูใบที่เขาได้มาใหม่สิ เนี่ย ถือว่าใหญ่นะครับนี่ถือว่าได้ใบที่มีขนาดใหญ่ นี่ขนาดตอนบ่ายนะตอนเช้าๆสายๆสักหน่อยหนึ่งเขาบานรับแสงเนี่ย มันจะดูสวยงามมากนะ นี่ใบเห็นไหมออกมาใหม่ เนี่ยดูโครงสร้างของต้นนะครับเห็นไหมไม่ได้เหลือความเป็นทุเรียนนะ <laughs> ดูแล้วแต่ว่าเราก็มาแต่งกิ่งจัดทรงใหม่ได้เนี่ยอย่างกิ่งเนี่ยเห็นไหมครับผมก็ตัดออกไปเนี่ยตัดออกไปแล้วก็เอากิ่งใหม่ออกมาแทนเนี่ยให้เขาแตก ยอดออกมาใหม่แล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้แทนนะ อย่างเช่นนี่ก็เหมือนกันนี่ เดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีนึงนะ ได้ยอดได้อะไรมาก็แสดงว่าระบบรากเขาเดินนะครับ ครับผมสำหรับคนที่ทำทุเรียน มือใหม่นะครับเพิ่งที่จะปลูกทุเรียนส่วนมากแล้วจะเจอปัญหาพวกนี้แหละนะครับปลูกแล้วต้นไม่โตต้นไม่สวยนะครับ ก็อยากให้ติดตามแปลงนี้ไว้ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นี่ผมให้ดูใบที่เขาเอามาใหม่นะครับ มันอาจจะไม่สวยแบบกริบเลย แน่นอนครับเพราะว่าใบเก่าเขาฐานใบเก่าเขามันไม่ดีนะครับมันก็เลยเลี้ยงใบใหม่เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับรับรองชุดถัดไปอลังการแน่นอนนะครับคอยติดตามไว้เลยผมจะพาขยายใบดึงใบออกมาให้มัน ใครที่ชอบสายทุเรียนใบใหญ่อะนะครับผมจะพาดึงใบ นี่ เห็นไหมครับสีใบเขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว นะครับเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างแบบชัดเจนเลยนะครับ นี่คือเป็นใบชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่ได้ออกมา เห็นไหม มีความนุ่ม นะครับมีความนุ่มมีความอ่อนนั่นหมายถึงว่าการลำเลียงอาหารลำเลียงน้ำขึ้นต้นได้ดีระบบรากดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ สำหรับใบชุดแรกถือว่าไม่เลวนะครับหลังจากที่เราฟื้นต้นออกมาเนี่ยได้อย่างเงี้ย ถือว่าไม่เลวนะครับ แล้วเดี๋ยว รอดูชุดถัดไปนะครับวันนี้ผมเพิ่งมาใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่งมาใส่ปุ๋ยเพราะว่าเขาเริ่มมียอดแดงปริมๆออกมาแล้วนะครับ ใบก็โอเคขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ยาแมลงช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้แตะเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีแมลงเข้ามาทำลาย ไม่มีอะไรเลยช่วงนี้มีแต่ลายแดงนะครับลายแดงก็แปลงนี้ยังไม่เจอ แปลงนี้ยังไม่เจอ ก็เลยไม่ได้ฉีดพวกยาแมลงอะไรนะครับ ยาแมลงเนี่ยจะฉีดตามอาการนะครับ ในลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปเลยก็คือ 1 เรื่องของการให้น้ำเยอะๆ เพราะว่าสภาพอากาศมันหนาวแล้วก็มันร้อน เขาได้ใบออกมาใหม่ ซึ่งใบที่ได้ออกมาเนี่ย แน่นอนแหละมันเกิดจากการกระตุ้นทางใบด้วย คือเราฉีดทางใบนะครับ มันจะได้รับอาหารจากทางใบ ไม่ใช่ทางรากอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาออกยอดมาแบบเนี้ย เราก็ต้องเสิร์ฟน้ำให้เขานะ เพราะว่าเราเรียกเขามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะมองบ้านๆเนี่ยเราเรียกเรากระตุ้นเขามาแล้ว โดยการอาจจะฉีดพวกฮอร์โมนจิ๊บนะครับ พวกเนี้ย กระตุ้นเขาออกยอดมาแล้วเราก็ต้องเสิร์ฟน้ำให้เขาเสิร์ฟปุ๋ยให้เขานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใบแดงทั้งต้นเลยนะครับ ออกยอดมาใหม่สวยมากนะครับ จะพาดูต้นนี้ ตอนแรกๆนะครับ สภาพต้นนี้ก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ นี่ ใบสวยเลยนะครับ อย่างนี้ก็โดนแมลงกัดนะครับ แมลงที่เป็นตัวลายๆนะครับ หนวดยาวๆนะ ชอบหั่นยอดให้เรา ก็ต้องดูนะครับ จะเจอตอนเช้าตอนเย็นแหละ มันก็จะอยู่ในนี้แหละ อยู่ในต้นนี้แหละนะครับ บินไปบินมาแถวๆนี้ เจอตัวก็ฆ่าเลยนะครับ พวกนี้ฉีดยาไม่ค่อยตาย นี่ยอดออกมาใหม่นะครับ สวยนะครับนี่ใบใช้ได้เลย สังเกตดูนะครับ ยอดอ่อน ถ้ามีแมลงรบกวนนะ นี่มีนะครับ นี่มาแล้วนี่ ผมจะได้มาฉีดยาแล้วเนี่ยนะครับ นี่ข้างในเนี่ย ข้างในนี้มีเพลี้ยน่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็เพลี้ยจักจั่นนี่ตัวเล็กๆเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว แต่มานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ฉีดยาไว้ก็ดีนะครับ ฉีดยาไว้ก็ดี ยาที่ใช้ชุดนี้ผมก็จะลงไทมีท็อกแซมบวกกับบูโฟเฟซินนะครับ2ตัวนะครับ ผสมกัน ไทมีท็อกแซมเนี่ยจะกำจัดตัวด้วยนะครับ ส่วนบูโฟเฟซินเนี่ยก็จะป้องกันการลอกคราบหรือคุมไข่นะครับ เราเรียกกันบานๆโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิวหน้ายังไงก็ฝากติดตามแปลงนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ